สถานการณ์น้ำแม่วังตี้จังหวัดลำปางต๋อนนี้เจ้า น้ำมาเร็วขนาดเลย ต๋อนขาไปตะกี้น้ำยังบ่นักขนาดนี้เจ้า ต๋อนนี้คือจูฮาวสะพานละตังลุ่มเนาะ ดูอันนี้ข้ามตางมาแล้วเจ้า ฟากตังนี้เนาะ อันนี้เป๋นแม่น้ำวังนะเจ้า สะพานตรงนี้จะมิดแล้ว แป๊บเดียวเองอะ น้ำมาโวยขนาดเลย ตังในนั้น ตังในปู๊นนะเจ้า เป๋นสวนเป๋นอะหยังนี่ท่วมหมดละ บริเวณนี้ก็ข้ามบ่ได้ละเจ้า รถ หมายถึงรถมอเตอร์ไซค์ รถอย่างอี้เนาะ ข้ามบ่ได้ละ ตรงนี้บ่ใจ้น้ำห้วยนะเจ้า น้ำวัง แฮงขนาดเลยตี้ปุ้งมาเนี่ย จาวบ้านเปิ้นขนคอกขนครัว เอาสิงสาราสัตว์ตี้อยู่ในสวนออกไปหมดแล้วเจ้า น้ำปุ้งมาแฮงแล้วก็โวยขนาดเลย